สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับนิวสายยี่สิบสี่หรือที่ปรึกษาการขายครับนิวครับ วันนี้นะครับผม ได้เห็นรถลูกค้านะครับนำมาติดอุปกรณ์ตกแต่งนะครับเป็น CB500X นะครับสีดำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สวยดีครับเดี๋ยวถ่ายให้ ผู้ชมนะครับได้รับชมนะครับคันนี้ นี่แหละครับผม CB500X นะครับผม เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง สีดำนะครับนี่ก็ลูกค้าเพิ่งออกกับผมไปนะครับ ลูกค้านะครับได้สั่งอุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมมาติดตั้งนะครับ ก็จะมี ที่เห็นนะครับด้านหน้าเลยก็จะมีในส่วนของกาดไฟนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ กาดไฟหน้า สวยดีครับดูดุดีนะครับแล้วก็ crash bar นะครับผม crash bar ด้านข้าง นะครับ นี่ครับส่วนนี้ก็จะมีสปอตไลท์นะครับด้านหน้านะครับ อันนี้เห็นว่ารุ่นน้อง ให้มานะครับตัวสปอตไลท์นะครับ เราจะมี การ์ดบริเวณคลัตช์นะครับ การ์ดมือเบรก นะครับ นี่ก็จะเป็นกันรอยถังน้ำมันนะครับบริเวณถังน้ำมัน ตัวยึดโทรศัพท์นะครับ ที่เห็นอีกอันหนึ่งก็คือ ปิ๊บนะครับอันนี้จะใส่ปิ๊บข้างเห็นแกสั่งมาสามใบนะครับ ตอนนี้น่าจะ ใส่สองใบก่อนเพราะว่า รู้สึกว่าเวลาแกวิ่งไปทำงานน้ำหนักมัน อาจจะหนักหน่อยแกก็เลย ใช้สองใบก่อนนะครับ อันนี้อีกใบหนึ่งนะครับ ยังไม่ติดตั้งนะครับ ผมว่าใส่ขนาดนี้ครับสวยเหมาะดี สวยครับ ใครสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้บริการครับผมที่ปรึกษาการขายครับผม ถ่ายมาให้ผู้ชมดูนะครับแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะมีรถรุ่นไหน มาเพิ่มเติมนะครับติดอุปกรณ์ตกแต่งอะไรสวยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบ ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ